สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้มาให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับอันดับนะคะ อันดับของบริษัทประกันที่ขายดีที่สุดในเดือนนี้นะคะ วันนี้มาจัดลำดับนะคะ ถือว่ามาอัปเดตข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับแวดวงของประกันภัยรถยนต์นะคะ ซึ่งถามว่าสำคัญไหม ก็มองว่าสำคัญนะ เพราะว่า ติดตามในเรื่องของแวดวงประกันเราก็จะได้ รู้ข้อมูลแล้วก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อประกันได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเนาะสำหรับวันนี้นะคะฝนมาจัดอันดับให้นะคะ 5 อันดับบริษัทประกันที่ขายดีที่สุดในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ใครซื้อบริษัทประกันภัยไหนนะคะ ลองดูว่าคุณอยู่ใน 5 อันดับนี้ไหม ซึ่งเป็น 5 อันดับยอดนิยมที่มียอดขายแบบพุ่งทะลุไปเป็น 5 อันดับแรกของบริษัทประกันชั้นนำทั่วประเทศนะคะ การที่ มียอดขายเยอะนะ การที่มียอดขายเยอะเนี่ย เหตุผลหลักๆเลยหนึ่งคือแบรนด์เนาะ แบรนด์ติดตลาด ชื่อติดตลาด คนรู้จัก 2 คืออู่เคลมเยอะนะคะ อู่เคลมเยอะในพื้นที่นะคะ 3 คือความมั่นคงของบริษัทนะคะ อยู่มานานมีความมั่นคงอะไรแบบนี้นะคะ จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อประกันได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้มาให้ข้อมูลว่า 5 บริษัทประกันที่มียอดขายติดอันดับ 5 บริษัทเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆหลายคนคิดว่าพืชชื่อนี้รู้จักอยู่แล้วนะคะ อันดับหนึ่งที่มียอดขายมากที่สุดในเดือนนี้นะคะ ก็คือวิริยะค่ะ นะคะ ใครไม่รู้จักวิริยะนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เพราะวิริยะพูดปุ๊บคนรู้จักทันทีนะคะทำให้ยอดขายเขาเนี่ยคือติดอันดับอยู่ตลอดเลยค่ะ วิริยะเนี่ยที่สำคัญคือ มีอู่ศูนย์ซ่อมทั่วประเทศและกระจายไปถึงในส่วนของตำบลเล็กๆด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นวิริยะจึงอยู่ในใจผู้บริโภคมาตลอดและมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนนี้และที่ผ่านมาด้วยนะคะนะคะ ที่สำคัญรู้ไว้ทุกคนวิริยะเนี่ยเป็นบริษัทประกันที่มีเบี้ยแพงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆบริษัทวิริยะจะมีแพงกว่าบริษัทอื่นๆด้วยนะ แต่คนก็ยังตัดสินใจซื้อเห็นไหมคะ เขาไม่ได้พิจารณาแค่เบี้ยประกัน แต่เขาพิจารณาถึงความมั่นคง ถึงการให้บริการศูนย์ซ่อมที่มีเยอะแยะมากมาย รวมถึงแบรนด์ที่มันคือมันติดปากมันเขาเรียกว่ามันไปอยู่ในใจของคนอะนะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อประกันถึงแม้ว่าจะเบี้ยแพงกว่านิดหน่อย แต่คนก็ยังตัดสินใจซื้อเนาะด้วยเหตุผลที่ฝนพูดมานั่นเองนะคะ บริษัทที่2นะคะที่ติดอันดับขายดีที่สุดนะคะ บริษัทที่2ก็คือ กรุงเทพประกันภัย ทุกคนรู้จักเนาะกรุงเทพก็อยู่คู่ประเทศไทยมานานมากแล้วนะคะบริษัทกรุงเทพประกันภัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันด้วยเหตุผลคล้ายๆกันกับของวิริยะเลยนะคะ บริษัทที่3บริษัทอาคเน บริษัทอาคเนค่ะนะคะใครพูดชื่อนี้ก็รู้จักเหมือนกันเนาะเนื่องจากว่าอาคเนก็เป็นบริษัทเก่าแก่ที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานแล้วเช่นกันนะคะบริษัทพวกนี้พูดปุ๊บเนี่ยลูกค้าไม่สงสัยลูกค้าจะรู้จักเลยเก็ตเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นบริษัทที่ปิดงานง่ายขายงานได้ง่ายนะคะเพราะว่าเขามีแบรนด์หรือมีชื่อที่ติดหูติดตลาดอยู่แล้วคนตัดสินใจได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ บริษัทที่4ค่ะบริษัทที่4ชื่อบริษัทโตเกียวมาริน นะคะโตเกียวมารินเคยได้ยินใช่ไหมคะบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ เขาเรียกว่าบริการดี ส่วนตัวฝนนะ คือไม่ได้หมายความบริษัทอื่นไม่ดีนะบริษัทอื่นก็ดีค่ะแต่โตเกียวเนี่ยเคยใช้บริการแล้วเขาบริการดีนะคะมีแบบ ชอบทำลูกเล่นมาแบบ เขาเรียกบริการฉุกเฉินอะมีฉุกเฉินให้24ชั่วโมงมีลูกเล่นอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะชอบทำให้ยอดขายเขาก็ติดอันดับ1ใน5ของบริษัทประกันที่ขายดีเช่นกันนะคะส่วนอย่างอื่นชื่อหรือว่าศูนย์ซ่อมอู่ซ่อมเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะเยอะพอๆกันกับของกรุงเทพเลยนะคะ บริษัทที่5ค่ะ ที่5นะคะบริษัทเมืองไทยนะคะเมืองไทยประกันภัยนั่นเอง นะคะปีนี้ฝนก็ใช้ประกันรถยนต์ของเมืองไทยเหมือนกันค่ะนะคะเนื่องจากว่าเมืองไทยเป็นบริษัทเก่าแก่นะคะที่อยู่คู่เมืองไทยมานานแล้วเหมือนกันนะคะคนพูดออกไปว่าเมืองไทยทุกคนจะรู้จักเหมือนกันแล้วก็มีศูนย์ซ่อมอู่ซ่อมเยอะในพื้นที่เหมือนกันนะคะอันนี้ฝนเอามาอัปเดตข้อมูลให้กับทุกคนเนาะเป็น5บริษัทประกันภัยที่ขายดีที่สุดนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือ1วิริยะเนาะ2คือกรุงเทพประกันภัย3อาคเนนะคะ4คือโตเกียวมาริน5คือเมืองไทยประกันภัยนะคะสำหรับใครที่ยังลังเลนะคะหรือว่าอยากจะมีข้อมูลสำหรับการตัดสินใจซื้อประกันภัยรถยนต์คุณสามารถดูไลฟ์นี้และตัดสินใจซื้อใน5บริษัทนี้ได้นะคะเนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่มียอดขายนะคะเป็นอันดับติด1ใน5ของประเทศไทยนะคะนั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีดีหลายๆเรื่องเลยแหละมันทำให้คนตัดสินใจซื้อประกันกับบริษัทเหล่านี้นะคะทำให้ยอดขายเขาติดนะคะอันดับ1ใน5นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เอามาให้วันนี้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่อยากตัดสินใจซื้อประกันรถยนต์แล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะคะเอาข้อมูลนี้ไปเป็นองค์ประกอบได้นะคะส่วนใครที่ อยากจะเช็คศูนย์ซ่อมอู่ซ่อมในพื้นที่นะคะ ก็สามารถเช็คได้นะคะ เดี๋ยวนี้มีระบบออนไลน์ สามารถเช็คได้ทั้งหมดเลยว่าเราอยู่พื้นที่นู่นนี่นั่นเราจะซื้อประกันบริษัทนี้สามารถที่จะเช็คศูนย์ซ่อมอู่ซ่อมในพื้นที่ได้นะคะ ใครที่ไม่ทราบช่องทางการเช็ค สามารถทัก inbox ฝนได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะมีช่องทางแนะนำให้คุณสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนะคะ นะคะ วันนี้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเดตเรื่องของยอดขายหรือว่าจัดอันดับนะคะของบริษัทประกันภัยที่ขายดีที่สุดนะคะ1ใน 5 ในประเทศไทยในเวลานี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามรับชมฝนนะคะ ให้คุณนะคะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยได้เลยนะคะ ฝนตามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ และขอบคุณคนที่ชมสดตอนนี้ด้วย และคนที่ชมย้อนหลังด้วยนะคะ คุณสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวฝนตามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ วันนี้มาให้ข้อมูลสั้นๆเนาะเนื่องจากว่าใกล้เวลางานเข้ามาแล้วนะคะ ฝนก็ต้องเข้าที่ทำงานเหมือนกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ไลฟ์นี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ